กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยนะคะนะคะ ก็เมื่อสักครู่นะคะ เราได้คุยถึงเรื่องของปัญหาของสตรีที่เข้าสู่วัยทอง วันนี้เรามีเรียกว่าท่านที่จะมาพูดคุยกับเรื่องของปัญหาวัยทองถึงสองท่านด้วยกันนะคะ ก็วันนี้ขอเชิญพบกับคุณชุติมาโครจรานนท์พี่หนึ่งแล้วก็พี่สุนิสากวยรักษาค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามพี่หนึ่งก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
พี่หนึ่งรู้จักคลีโอได้ยังไงอะคะ
อ๋อรู้จักเพราะว่าเข้าไปอยู่ที่ Joy and Coin ค่ะ เพราะว่าทำงานอยู่ที่นั่นก็เวลา
ที่เจ เอ็นซี
ที่ เจ เอ็น ซี ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปพบไปพบเข้าว่าพอดีรับประทานหยงเหิงอยู่แล้ว ก็ไปเจอคีโอ
ค่ะ
ก็
อืม
แนะนำเขาแนะนำให้ทานก็ทานเข้าไป ตอนก่อนที่จะทานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะมีตัวเองเนี่ยจะเป็นแบบไวทองอะค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงคะวัยทองของพี่
มันจะ ร้อนวูบว่าไปหมดทั้งตัวเลย แล้วก็มือผิวหนังอะมันจะคัน
ค่ะ อืม
คันมากเลย แล้วก็มันมันมันบอกไม่ถูกอะมันคันแล้วมันจะรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนๆก็
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นมานานแล้วยังคะอาการคันเนี่ยค่ะ
เป็นมาตั้งแต่หมดประจำเดือนค่ะ
หมดประจำเดือนค่ะ
แล้วตอนนี้พอพอมันคันเสร็จแล้วมันก็จังแบบปวดหัวมีการอาการปวดหัว
ปวดหัวด้วย ค่ะ
แล้วก็พอได้ทานคีโอเข้าไปแล้วเนี่ย ระยะหนึ่งมันก็ค่อยๆหายไปหายไป
อืม
จนรู้สึกปกติแล้วค่ะ
อืมลืม
สุดยอดมากเลยค่ะคีโอ
ลืมลืมไปเลยว่าเคยปวดหัว
ค่ะ เคยปวดหัว
และอารมณ์พี่แบบรู้สึกไหมคะ โอ๊ย อะไรมองอะไรแบบดูหงุดหงิดไปหมดเป็นไหมคะ
หงุดหงิดหมดเลยค่ะ รู้สึกแล้วเหงื่อจะออกนะ ตอนช่วงที่วัยทองเนี่ย
ค่ะ
เหงื่อมันจะออกมากเลย
เหงื่อออก
แล้วก็ใครพูดอะไรถ้าไม่ถูกหูนี่รู้สึกไม่อยากฟังอะค่ะ
ค่ะ
เพราะวัยทองอะใครพูดอะไรไม่ดีก็ไม่อยากจะฟังแต่พอได้ทานคีโอเข้าไปแล้ว
อืม
อาการเหล่านั้นก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นจน
อืม
ตอนนี้ไม่ไม่เป็นแล้วค่ะ
ค่ะ นานไหมคะหลังจากที่เริ่มทาน ที่ว่าหมดหมดจากที่วัยทองแล้วหมดประจำเดือนแล้วล่ะ
ก็ ค่ะ ประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็เรียกว่าประมาณครึ่งกล่อง
ค่ะ ค่ะ
สิบห้าเม็ด
ค่ะ
ค่ะ คือรู้เลย
รู้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วระบบข้างในของเรามีการดีท็อกซ์ขับของเสียอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ มันจะมีเป็นแบบเหมือนเป็น
ริ่มเลือด
มูกๆค่ะ แต่จะไม่ไม่มีค่ะ
อ๋อเป็นมูกเป็นมูกเหมือนตกขาวตอนที่
เป็นค่ะเหมือนเหมือนตกขาวค่ะ
อ่าฮะ
แล้วมันจะออกมาแบบออกมาเป็นสีเหลืองบ้างสีขาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วพอหลังจากนั้นก็หายไปเลยค่ะ
อืม
หายไปแล้วก็รู้สึก ร่างกายมันกระชับ จากคนเคยมีหน้าท้อง
อืม ค่ะ
ก็ไม่มีหน้าท้องแห้งไปเลยค่ะ หน้าท้องแห้งแล้วก็กระชับขึ้น
หน้าท้องแห้งด้วย รู้สึก
แล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เราเป็นวัยทอง ช่วงหน้าอกเนี่ยมันจะแห้งแต่ตอนนี้รู้สึกมันตึงขึ้นมาค่ะ
อืม มันฟูขึ้นมา
มันฟูขึ้นมามันอึมขึ้น้มาแล้วค่ะ
โอ ค่ะ
เมื่อก่อนอายุห้าสิบฝ่าแล้วห้าสิบเจ็ดแล้วค่ะ
ตอนนี้คุณพี่ ห้าสิบเจ็ดแล้ว
ห้าสิบเจ็ดแล้วค่ะ
ค่ะ
รู้สึกคนทักว่าเมื่อก่อนเนี้ยทำไมแลมันเหี่ยวไปหมดอะค่ะ
อืม
มันคล้อยไปหมด
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาบอกรู้สึกดีขึ้นเขาบอกว่ามองดูแล้วแล
ค่ะ อืม ดูสวยขึ้นไหมเอ่ย
เขาบอกแลสวยขึ้น
อ่า ดูสวยขึ้น
แล้วก็ถามคนก็ถามว่าไปทำอะไรมาถึงได้แล
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ตรงหน้าตรงตรงแถวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นริ้วรอยเยอะกว่านี้มากเลยค่ะ
อืมแต่ดูไม่ว่า ไม่ ถ้าไม่บอกไม่ ไม่รู้นะคะว่า ห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ ยังดูแบบ
แล้ว
สดใสค่ะ
ก็มีคนเขาก็เลยถามกันว่า
ค่ะ
มีอะไรดีก็เลยแนะนำเขาว่าตอนนี้พอดีที่บริษัท
อืม
Joy and Coin G
เจ แอนด์ซี
บริษัทจี แอนด์ ซีของเราเนี่ยจี
เจแอนด์ซีค่ะ
แอนด์ซี ค่ะ มี คีโอ เขาก็เลยแนะนำให้เขาอ่ะ
ค่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็สั่งซื้อกันนะคะค่ะ
เพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนๆที่มีปัญหาสุขภาพวัยทอง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันค่ะ
อืม
อายุห้าสิบขึ้นไปแล้วเนี่ยค่ะ
ห้าสิบ ขึ้นไปแล้ว อันนี้ตลาดกลุ่มเป้าหมายของเราเลยเพราะว่าคุณพี่อายุเรียกว่า
เขาก็ ค่ะ ห้าสิบเจ็ดแล้วค่ะ
มีเพื่อนฝูงที่อยู่ในกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เยอะมาก
และการตอบรับเป็นไงบ้างคะ แนะนำแล้ว
ก็ รู้สึกก็ดีค่ะ เพราะว่าคนวัยทองนี่เขาจะต้องการหาของที่มาทานให้บำรุงร่างกายสุขภาพตัวเองไม่ให้แก่ค่ะ
อืม ค่ะ ไม่ให้แก่ด้วยแล้วก็ปัญหาภายในด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้ว
แล้วภายในก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วผลตอบรับที่ตอบมาเนี่ยแต่ละท่านเพื่อนๆของคุณพี่เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ มีแต่คนชมทั้งนั้นเลยค่ะว่าโอ้โห
อืม
ตั้งแต่กินคีโอนี่สุขภาพดีขึ้น แล้วหุ่นก็สวยขึ้น
ผล ผลตอบรับดีเลย
จาก ค่ะ จากเราเป็นแบบว่าอายุมากแล้ว มีแต่คนว่าบางคนก็แก่ฝ่าเราเยอะแยะเลยค่ะแต่พอไปทานคีโอเสร็จแล้วนะ
ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็บอกว่า โอ้โห ตอนนี้เราไม่กลัวอีกแล้วความแก่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบอกง่ายไหมคะ บอกต่อง่ายไหมคุณพี่
ง่ายค่ะ เพราะว่าเขาเห็นตัวเราไงคะ
อืม เราก็พรีเซนต์
เห็นเราเปลี่ยนแปลงค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์เองเลย
ค่ะ
นะคะ และเรียกว่านอกจากจะเรียกสุขภาพดีแล้วยังสามารถแปลงรายจ่ายให้เป็นรายรับ แล้วเวลาบอกต่อแล้วเป็นยังไงคะ มีรายได้ด้วย
มีค่ะ เพราะว่าตัวเองก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอไปแนะนำเขา เขาก็จะสมัครกันนะคะ
อืม
สมัครแล้วเหมือนแปลงรายจ่ายให้เป็นรายรับ
ค่ะ
ทุกคนก็สนใจกันมากค่ะ
มีรายได้ด้วยสุขภาพดีด้วย
มีรายได้ด้วยค่ะ
สวยด้วย แล้วก็คำว่าวัยทองนี่ไม่มีแล้ว
ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
ตอนนี้มีอาการวูบวาบอะไรยังกลับมาอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่า
ไม่มีเลย
สบายแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วระบบภายในที่เคยมีอะไรที่ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้สบายใจแล้วค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็โอ้โห เนี่ยบอกว่าอายุ ห้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ แล้วก็มีความสุขแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็ดีใจแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราคุยกับอีกท่านหนึ่ง พี่ปุ้ยนะคะพี่ปุ้ยรู้จักคลีโอได้ยังไงอะคะ
ค่ะ ก็พอดีเป็น สมาชิกของ
เจนซี
เจน ซี นะคะ
ค่ะ
แล้วดื่มยงหึงเป็นประจำทุกวันนะคะเมื่อก่อนนี้สุขภาพไม่ดีนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ไม่เชื่อหรอกว่าว่าจะดีจริงคือวันนั้นเราก็มาฟังบรรยายที่รัชดานะคะ
ค่ะ
เอ๊ะจะดีจริงเหรอเราก็ไม่เชื่อค่ะพอดีตอบคำถามถูกก็ได้คีโอไปไปทาน
ค่ะ
ไปทานตอนแรกเราก็ ตอนแรกก็จะไม่ทานพอทานไปได้สักอาทิตย์หนึ่งก่อนนอนนะคะเอ๊ะอาการที่ที่ บรรยายที่อาจารย์บรรยายวันนั้นน่ะ
ค่ะ
มันตรงกับที่เราเป็นอยู่พอดีเลย
ต้องต้องขออนุญาตถามก่อนว่าก่อนหน้านี้คุณพี่มีปัญหาวัยทองมีปัญหาเรื่องใดบ้างอะค่ะ
ค่ะ เอ่อเป็นนะคะเป็นตกขาวนะคะ
ตกขาว
แล้วก็ปัสสาวะกระปิบกระปอยนะคะแล้วก็ปวดท้องน้อยค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะวัยเราหมดเอ่อ เป็นเมนฤดูไปหมดแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้สงสัยคงค้างๆอยู่จะปวดแล้วก็ตัวปวดถ่วงด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้คุณพี่ขออนุญาตอายุเท่าไหร่ห้าสิบหกค่ะ
ห้าสิบหกห้าสิบห้าสิบห้าเต็มย่างห้าสิบหกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อก่อนก็ คนเขาเรียกป้าแก่ค่ะป้าแก่
โอเค ค่ะ
ค่ะตั้งแต่ได้ดื่มหยงเหิงนะคะแล้วก็มาทานคีโอเนี่ย
อืม ทานคู่กัน
ค่ะ รู้สึกว่าอะไรที่มันหย่อนคล้อยอะไรมันค่อยๆปรับดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แต่ดื่มเออทานคีโอเนี่ยอาทิตย์แรกนี่ก็เริ่มรู้สึกแล้วค่ะ
เป็นไงคะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
มันจะเป็นแบบ เอ่อตอนแรกก็จะตุ๊บๆก่อนนะคะมันเหมือนกับตุ๊บๆตุ๊บๆอาการนะคะเหมือนกับ
อืม อือฮึ
คล้ายๆปลาตอดอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วมีที่อาการตกขาวที่แรกมันแค่ เอ่อเป็น ติดกางเกงขอโทษนะคะแบบติดกางเกงในนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางวันต้องใส่ถึงไอ้แคฟรีนะคะ
แคฟรีค่ะ
ค่ะค่อยๆจะเริ่มออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ออกมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อ เราต้องบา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 งวันเปลี่ยนถึงสองชิ้นนะคะ
รู้สึกตกใจไหมคะว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆแล้ว
ตกใจค่ะ พอ
อ่า
เอ่อ ตกใจว่าเอ๊ะทำไมมันออกมาเยอะตอนแรกอ่ะตอนแรกก็ตกใจ
ออกมาเยอะ ค่ะ เหมือนขับของเสีย เหมือนกระทุ้งออกมาให้มัน
ค่ะ แล้วเอ่อหลังจากตอนที่มี
ค่ะ
เป็น เมนนะคะ
อ๋อ มีรอบเดือนกลับมาด้วย
ค่ะมีมาตอนแรกก็มีเป็นกระปิบกระปอยมา
ค่ะ
ออกมาก็ ก็ใช้ผ้าอนามัยด้วยนะคะก็ออกมาค่อยๆออกมาทีละนิดละนิดแล้วก็ถึงออกมาเยอะตอนแรกเราก็ตกใจเอ๊ะเราเป็นอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ก็กะว่าจะไปหาหมอแล้วนะแต่พอแล้วก็ดื่มยงเหิงด้วย
ค่ะ
สอง อ่า
สองแรงเลยช่วยกัน
ช่วยกันค่ะ
ค่ะ
กระทุ้งออกมาเอาในในในหนึ่งเดือนนะคะก็ทานไปประมาณกล่องหนึ่งหมดแล้วกล่องที่สองอาการที่ที่ต่างๆ
กล่องที่สองสองเดือนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็อาการก็ค่อยค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ อืม
เมื่อก่อนต้องออกกำลังกายนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องออกกำลังกายค่ะไป
อืม
เต้นแอโรบิกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเรื่องของมีปัญหาเรื่องเข่าเสื่อมข้ออะไรเสื่อมมีไหมคะ
มี มีค่ะมีเอ่อเข่าเสื่อมนะคะแล้วก็เอ่อ
อืม
เอ่อหมอมือเป็นเป็นพังผืดนะ
ค่ะ
คะแล้วก็ จะปวดตามข้อเนี่ยค่ะปวดนะคะพอดื่มดื่มขออนุญาตดื่มดื่มยงเหิงนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ดูยงเหิงด้วยค่ะ
ค่ะตอนแรกก็ห้าซีซีเอ่อดื่มไปช่วงระยะหนึ่งก็มีอาการ ดีท็อกซ์ค่ะ
ค่ะ
ก็พอหลังจากดีท็อกซ์แล้วอาการที่ เป็นไซนัสด้วย
อืม
ไซนัสแล้วก็เป็นแผลที่กระเพาะ
ค่ะ
อาการต่างๆที่ที่เป็นนะคะแล้วก็เป็นไซนัสเอ่อมือหัวเข่านะคะ อาการต่างๆที่ที่เป็นอ่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้นอืม ค่ะ
ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณบริษัท
จอยแอนคอยค่ะ <chuckles> ค่ะ
มากๆเลยจอยแอนคอยมากที่ที่ให้
และยัง
สุขภาพเรากลับคืนมาแล้วหนำซ้ำและ
ค่ะแล้วก็ยังได้
ให้รายได้เราอีกด้วยนะแล้ว
ได้ใช่ค่ะ
แล้วยังได้ได้บุญได้บอกต่อ
ค่ะ ค่ะ
ไปอีกด้วยค่ะ
แล้วบอกต่อคนที่ใช้ก็เป็นยังไงบ้างคะผลตอบรับ
ค่ะ ก็ตอบรับหมดเลยค่ะผลตอบรับอันนี้ก็เราก็รับเงินอย่างเดียวนะคะ
มี มีค่าแนะนำด้วยอา
ได้ค่ะ
ได้ค่าแนะนำด้วย
นะคะเอ่อขอฝากไว้นะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวคล้ายๆกับ
นะคะ
ป้าหรือพี่ปุ้ยหรือว่า
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
พี่ปุ้ยค่ะ ยังพี่ปุ้ยอยู่ค่ะ
ห้าสิบหกนะคะ
ค่ะ
อ่านะคะที่ทุกท่านที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อ มือนะคะมือที่ เอ่อเมื่อก่อนนี้กำไม่ได้นะคะยกของแล้วจะหลุดนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็หัวเข่ามันดังก๊อกแก๊กก็หายนะคะแล้วก็เป็นไซนัส
อืม
นะคะแล้วก็ที่มดลูกหย่อนคอยหรือว่าต่ำเนี่ยค่ะ นะคะขอฝากไว้ยงเหิงกับคีโอเนี่ยสุดยอดเลยค่ะ
ต้องทานคู่กันเลยนะคะ
นะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะขอ
ค่ะ
อ่าขอ บอกไว้แค่นี้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่ขอบคุณมากก็คือรายได้ที่
ค่ะ อืม
ที่ได้กลับเข้ามานะคะ
ค่ะ แปลงรายจ่ายให้เป็นรายรับ
ก็ ค่ะ
ค่ะ
แล้วไม่ใช่ว่า
ใช้ดีบอกต่อ
บริษัทมีผลิตภัณฑ์แค่นี้นะคะบริษัทบริษัทของเรายังมีผลิตภัณฑ์อีกเยอะนะคะแบบฝ่าหมื่นหมื่นรายการเลยค่ะ
ค่ะ เยอะมากเป็นหมื่นรายการใช่ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้รายได้แล้วก็ให้ชีวิตใหม่ก็เหมือน
ให้โอกาสที่ดี
ค่ะให้เหมือนกับให้ชีวิตใหม่กลับขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอฝากไว้ด้วย
พี่ปุ้ย พี่หนึ่งค่ะ พี่หนึ่งฝากสุดท้ายจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมบ้างคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากแบบพวกวัยทองนะคะไม่ต้องกลัวอีกแล้วค่ะว่าจะแก่
อืม
เพราะว่าของเรามีคีโอให้
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราได้ทานไปแล้วอ่ะ ความแก่ไม่ได้มาเยือนแล้วค่ะ
โอ้ นะคะไม่มีใครเรียกป้าแล้ว
<laughs> ค่ะ
เรียกพี่ลืมคำว่าป้าไปได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องราวดีๆที่มีไม่รู้จบนะคะ กับผลิตภัณฑ์คลีโอนะคะ ซึ่งเรียกว่าอย่างที่คุณพี่ทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ
บอกว่าลืมไปเลยนะคะ คำว่าป้าไม่มีอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่มีคำว่าแก่นะคะ
ค่ะ
เราสุขภาพเราจะเรียกว่าเข้าสู่เหมือนแบบวัยสาวๆได้ปกตินะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็สามารถบอกต่อได้ด้วย
ได้
สามารถแปลงรายจ่ายให้เป็นรายรับนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณพี่ปุ้ยและคุณพี่หนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบนะคะกับ Joy and Coin นะคะ เราสามารถติดต่อได้นะคะทาง call center ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด นะคะ แล้วศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้ตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะ สามารถรับชมนะคะรายการท้าลองท้ารวยได้ทุกวันนะคะทางช่อง ไอ เอ็น ที วี วันนี้นะคะดิฉันแล้วก็แขกรับเชิญทั้งสองท่านขอลาท่านผู้ชมไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ